ปากกาที่เคยใส่ มาใส่ใจจับดามจอบหาหญ้ามาปลูกไว้ล้อเลี้ยงตั๊กแตนเฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้วครับพี่น้องคุณปลายฟ้าอดีตนักวิชาการปลูกหญ้าไว้ท่าเลี้ยงตั๊กแตนแล้ว สวัสดีครับ คุณแม่ครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลไว้ท่าเลี้ยงตั๊กแตนได้จักไร่แล้วเนาะ
แต่ปลูกมานี่ได้สองไร่เลยเด้อค่ะ
โอ้เป็นตาสะอ่อน
เป้าหมายเป้าหมายสิบไร่
เป้าหมายเสียไร
ค่ะ
ปลูกไว้ท่าเลี้ยงตั๊กแตน
ค่ะ
อืมต้องการผลผลิต
โอ
สัป้ดาห์ละประมาณจักร้อยกิโลเนาะ
ค่ะ
คือสิอยู่ได้อยู่เนาะ
ว้าว
สี่สามสิบสองเดือนละแสนสอง
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะค่าตั๊กแตนสด ค่าไข่ก็ตั้งหากเนาะ
ค่าไข่ต่างหาก
โอ้ย
เป้าหมาย
สุดยอดเลยทีเดียว
<chuckles> แม่นค่ะ เป้าหมายไกลอยู่เดะ เป้าหมายตั้งไว้แบบ สุดยอดเลยอะ แต่ว่าจะเฮ็ดให้ได้อะ
มันสะอ่อนราคาเนาะ
ค่ะ แม่น
ตั๊กแตน
จ้ะ
ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ผู้ซื้อเพิ่นจัดทีมงานมาจับเองมาซื้อฮอดหม่องมาซื้อฮอดฟาร์ม มาฮอดบันไดบ้านเลย
ค่ะ
บ่ได้กังวลบ่ได้หนักใจเรื่องการตลาด
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอ้ยถ้าเฮาฮู้แบบนี้นี่จัก สองสาม ปีที่ผ่านมาโอ้เฮารวยเลยเด้ป่านนี้
โอ้ย ป่านนี้
มัวแต่ไปเลี้ยงปลาอยู่ เนาะ
<laughs>
เลี้ยงปลาเลี้ยงงัว
เออ
เลี้ยง
เลี้ยง
โอ้เลี้ยงควายก็เคยเลี้ยงเนาะ
เลี้ยงหมดซุแนว
เออครับผมพี่น้องเอ้ยเลี้ยงปลาครึ่งปีพุ่นเด้อซั่วสิได้ขายเนาะ
ค่ะ แม่
ใช้เวลาเป็นหกเดือนเจ็ดเดือนครับ
น ค่ะ
เลี้ยง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เป็นปี
ค่ะ
ลางเทื่อก็ขายขาดทุน
ค่ะ <chuckles>
ซื้อมาตัวละแสนกว่าเฮาก็เคยซื้อมาเลี้ยงแล้วครับผมขายไปขาดทุนยามซื้อก็ราคาแพงยามขายก็ราคาตก
ค่ะ แม่น
ก็คือจังตอนนี้ล่ะครับ
ค่ะ
อ่า เนื้องัวสด กิโลละสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
มาเปรียบเทียบกับราคาตั๊กแตนสด ที่ยังบ่ทันอ่าแปรรูป กิโลละสี่ร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ยขายปลีกตามหมู่บ้านบางคนเพิ่นก็ขายห้าร้อยแต่เฮาขายสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ราคาที่แม่ค้ามาส่งเอ้ยราคาที่แม่ค้ามาซื้อฮอดฟาร์มน่ะเพิ่นมาจับเองราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท
อืม
โอ้ยตาสะอ่อน เพราะฉะนั้นซ่าบ่ได้ เนาะ ฟ้าวๆเฮาฟ้าวๆปลูกหญ้าไว้
เป็นไปได้เลี้ยงมื้อนี้ใหญ่มื้ออื่นแฮ่งดีพี่น้องเอ้ย <laughs>
ครับ เม ยเนาะ โอ้ยอยากมีขายมื้อละร้อยกิโลเบิ่งเด้เนาะ
ว้ายม่วน
อีพ่ออีแม่เอ้ยฟ้าวเลี้ยงเฮา
แล้ว
ฟ้าวเลี้ยงฟ้าวขายฟ้าวรวยรวยแล้วเลิก
ค่ะ อ๋อ
เนาะ อย่าเฮ็ดให้มันทุกข์มันยากไปจนเฒ่าซะแลแก่ซะลาหกสิบเจ็ดสิบปียังได้เฮ็ดงานหนักสมบุกสมบันอยู่เพราะว่า
เฒ่าแล้ว ค่ะ
มา หากินบ่กุ้มปากบ่อิ่มปากอิ่มท้องแบบนั้นบ่เอาเนาะ
ค่ะ
อันนี้น้ำขึ้นเราต้องรีบตัก
แม่น
เนาะ ครับ
มันก็บ่ได้ถือว่าหนักว่าหนามันพอเฮ็ดได้
เนาะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้โตก็เฮ็ดได้อายุหกสิบเจ็ดสิบเพิ่นก็เห็นเพิ่นเลี้ยงหลายคนอยู่เดะ
เฮ็ดได้ ค่ะ เออเอาแต่
ครับ
เอาแต่แรงนี่ตัดหญ้าซื่อๆตัดก็ตัดนำหุ่มนำเงานำรั้วนำสวนนี่ล่ะ
อา ครับ
บ่ได้ไปหาตัดไกลดอก
อืม
ค่ะ
เลี้ยงก็เลี้ยงในร่มว่าติ
แม่น
อืมถูกแดดแหน่ยามเช้า
ค่ะ
ครับ
เออ
เราบ่ได้ไปตากแดดตากในคือจั่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ
จ้า
ครับ
มันนี่ละความสำบายก็คือบ่ได้ยากบ่ได้ดึงเสือกจ่องจะเจาะจังเจาะจังเจาะ
อืม ครับ
แล่นเสือกของขาล้มหน้าล้มหลังโอ๊
ครับ <laughs>
ย
จริงๆแล้วสิยากสิง่ายก็บ่ใช่ปัญหาดอกเนาะคนเราอีอ่าคนอีสานเรามัน
เออ ค่ะ แม่น
มันน้ำอดน้ำทนมันหลาย
เออ ค่ะ
สำคัญอยู่ที่ราคา
ค่ะ
เลี้ยงแล้วเอาไปขายมันได้ราคา
อืม
เลี้ยงแล้วก็มีผู้ซื้อมันสบายใจหม้องนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยสิเว้าสู่ฟังปีที่แล้วเลี้ยงปลาข่อ
ค่ะ อืม
สั่วสิได้ขายก็ห้าเดือนหกเดือน ครับโยนเงินลงน้ำมื้อละ
อืม
สองพัน กว่าบาท
พู้นแหล้ว
เลี้ยงปลาข่อ สี่พัน โตเนาะ กินมื้อละสามสอบ
โอ้
กระสอบอ่าหัวอาหารกระสอบละแปดร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยครับผม
ราราคาปลาเท่าใดบัดตานี้
ราคาปลาเขามาซื้อเจ็ดสิบบาท
โอ้
ราคาขายส่งพี่น้องเอ้ยขายปลีกตามหมู่บ้านก็ได้ร้อยหนึ่งได้ร้อยยี่สิบบาทร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้มาเปรียบเทียบกันกับเลี้ยงตั๊กแตนนะมาไกลกันปานฟ้ากับดินแต่ละหันนี่ เลี้ยงตั๊กแตนเดือนเดียวก็ได้ขายแล้ว
ค่ะ
กิโลละสี่ร้อยบาท
เออ
เลี้ยงปลาครึ่งปีได้ขายกิโลละเจ็ดสิบบาทโอ้ย คือบ่ฮู้ตั้งแต่สามปีที่แล้วแน่นอนซั่นดอกครับ
ลาบคักนั่นแหล้ว เขาเอิ้นว่า ลาบบ่แม่นบักลาบเบื่อข้าวหลามเขาเจ้าเอิ้น
แม่นลาปันตอนแมวคือเพิ่นว่าหั่นล่ะ <laughs> โพดแล้วโพดแล้วครับ
เออไปปลูกหญ้าต่อบัดตาเนี่ยปลูก
ครับ บาดนี้นับใหม่เฮาเนาะ
โอ๊
นับหนึ่งใหม่ยังบ่สายเกินไปดอกเพราะว่ามันบ่ทันล้นตลาดเด้
ย บ่สายค่ะ บ่แล้วก็บ่ได้เลี้ยงเป็นปีเป็นใดอันนี้แค่เดือนกว่าๆก็ได้ขายแล้ว
ปลูกหญ้าไว้ จ้า จ้า เออ ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลไว้ถ้าเลี้ยงโปรตีนมันหลายมันใหญ่ไว
จ้ะ ค่ะแม่นๆๆค่ะ
จ้า เนาะ เออถ้าเลี้ยงบ่เอาไข่เดือนเดียวก็ได้ขายแล้วโตมัน
แม่น
ถ้าเลี้ยงเอาไข่ก็สองโต
ค่ะ
ได้ไข่อยู่ประมาณสาม สามรุ่นสี่รุ่นเนาะ
โอ๊ยพู้นล่ะเป้าหมายก็สิเลี้ยงแบบว่าพอแต่ว่ากำลังสิไข่ก็สิขายเลยล่ะ
ครับ ครับ
เออเป้าหมาย
อ่าครับถ้าไข่มันล้นตลาดแล้วเราก็เลี้ยงโตอย่างเดียว
ค่ะ
เลี้ยงโตขายโตอย่างเดียวสัปดาห์ละร้อยกิโลขั้นต่ำ
ค่ะ
บ่รวยมันหูไป เนาะ ครับจังว่าฟ้าวฟ้าวเฮ็ดฟ้าวฟ้าวเล่าฟ้าวแล้วฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวร่ำฟ้าวรวย
ค่ะ
อย่าปากไปไอดังเพิ่นสิได้ยินเพิ่นสิเฮ็ดนำมันสิล้นตลาด